ฮัลโหลแม่
แป้ง แม่อยากกินซาลาเปาอ่ะหนูเดินผ่านอ่ะซื้อฝากแม่หน่อยสิลูก
อ๋อ ได้จ้ะ เดี๋ยวหนูซื้อไปฝากนะ
อะไรเบิกเงินอีกแล้ว เธอต้องคุมรายจ่ายตัวเองบ้างนะ ฉันไม่ให้เบิก
ซาลาเปาไหมครับซาลาเปาร้อนๆเลยครับซาลาเปาครับ
คุณคะซาลาเปานี่ขายเท่าไหร่คะ
ลูกละ20 บาทครับ
คุณพอจะมีซาลาเปาค้างคืนขายให้ฉันถูกๆไหมคะ พอดีแม่ฉันอยากกิน แต่ตังค์ฉันไม่พอนะคะ
ซาลาเปาค้างคืนอะไรกันคุณร้านผมอะทำสดใหม่ทุกวัน ไม่มีหรอกนะซาลาเปาค้างคืนอะไปเถอะ เฮ้ยเดี๋ยวคุณ ตัวคุณสกปรกอะ ทำซาลาเปาผมเปื้อนหมดเลย แล้วใครจะมาซื้อซาลาเปาผมเนี่ย คุณต้องรับผิดชอบนะเหมาหมดนี่เลย
แต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ แล้วฉันก็มีตังค์เหมาคุณด้วยค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจ เอางี้ ร้านผมอะจัดโปรโมชั่น5 ลูก10 บาท รับไปสิเอามา10 บาทพอ เอาเร็วๆเสียเวลาทำมาหากินของผม
ขอบคุณนะคะ
รับอะไรดีครับ
เอาซาลาเปา10 ลูกครับ
โอเคครับ นี่ครับ200 บาท
เอ้า ไม่ใช่5 ลูก10 บาทเหรอครับ
5 ลูก10 บาทอะไรกันคุณถ้าผมขายขนาดนั้นอะร้านผมก็ขาดทุนแย่ดิ
เอ้าเมื่อกี้ผมเห็นคุณให้โปรโมชั่นกับคนเมื่อกี้5 ลูก10 บาทไม่ใช่เหรอครับ
ก็นี่มันร้านผมผมอยากจัดโปรโมชั่นตอนไหนผมก็จัดผมเป็นคนเอาแต่ใจแล้วคุณจะเอาอยู่ไหมเนี่ย200 บาทเนี่ย
เอาแต่ใจตัวเองเหรอครับ เอาสิ ทั้งหมด200ใช่ไหมครับ
ครับ ค่าซาลาเปาผมแค่200 บาทนี่มันเยอะเกินไปอ่ะ คุณหมายความว่าไง
ผมชื่นชมในความมีน้ำใจของคุณนะครับ และนี่ก็เงินผม ผมอยากจ่ายเท่าไหร่มันก็เรื่องของผม ผมมีนิสัยเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกัน รับไว้เถอะครับ ส่วนซาลาเปาเนี่ย ผมเอาไว้กินเอง